วันนี้ผมจะมาถ่าย น้ำท่วมนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับผม ท่วมแบบนี้มาสามวันแล้วครับ ไม่มีใครมาแก้ไขอะไรเลย ฝนไม่ตกนะครับแต่ว่า น้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีใครมาแก้ไขอะไรเลยครับผม อันนี้แค่ซอยในบ้านผมนะครับ ระดับน้ำครับ ครึ่งขาครับผมอันนี้นี่เป็นจุดที่ตื้นที่สุดแล้วครับครึ่งขา แล้วซอยอื่นๆที่ อยู่ต่ำกว่าผมมันจะขนาดไหน ไปดูถนนกันครับ คุณดูครับนี่ครับคือทางทางออกจาก หมู่บ้านผมนะครับ น้ำท่วมครับ ลึกด้วยครับไม่ใช่ไม่ใช่ตื้นๆ แต่ก็ไม่มีใครมาแก้ไขอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นฝั่งผมหรือว่าฝั่งนู้นนะครับว่าพอผมพ้นออกไปก็จะเป็น ถนนใหญ่ฝั่งนู้นก็ท่วมเหมือนกัน แต่ไม่มีใครมาทำอะไรเลยสามวันแล้วครับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆ ฝากแชร์ด้วยครับ